ข้าพเจ้า ไม่รู้เลยว่า ความรักของอิสพีนั้น จะทำให้ข้าพเจ้า หยุดความดุร้ายไว้ได้
จะจริงหรือเปล่าหรือพระองค์ท่านแค่จินตนาการขึ้นมาเฉยๆถ้าหากว่าพระองค์ท่านจะรู้จักความรัก พระองค์ก็ต้องเปิดใจเพคะ ยินดียิ่งนัก
เมื่อแรกเจอระเมอถึงเธอ เรื่อยมา โยด การดาลงมา กลางวางใจความรัก รักที่ให้เธอ เสมอเสมอไม่คลาย พี่รักดวงใจเชื่อใจพี่ได้ การดา เบาๆนิ่มๆ
เมื่อได้ฟังถ้อยคำพระ อันนา เอ่ยว่าจะขอให้ออกมา จากใจ ความรักภักดีซื่อตรง ซื่อตรงไม่มีเสื่อมคลาย
สองตรงเลยนะ
ก็จะให้
มายืนตรงนี้ดีกว่า
สัญญาเหมือนวิญญาณล่องลอย
จริงเอ่ยพี่เอ่ยว่าจา หวาน
ไว้เสียงแห้งไว้เสียงแห้ง
บอกว่า รักเธอไม่คลาย จะรักเสียตรง มันคงไม่มีเสื่อมคลาย จะรักดวงใจอยู่ใจได้ จึงจะลี
หัวใจน้องจะละลาย ในฟัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หัวใจ น้องแทบสลายคำพูดของไอ เชื่อไม่ได้เลยจริงๆ
จากรักเดียว ไม่เกี่ยวไม่คงใคร คำพูดของใจ เชื่อใจได้เลยจะลิงจะลิง
โอ้โห
สลา ไม่คลาย ดวงตายไม่ทอดไม่ทิ้ง ถ้าเลิกไม่จริง เอาปืนมายิงให้วายสวา
หากรักเดียว ไม่เกี่ยวไม่คุ้มใคร ทำได้ไหม
สัญญา
ถ้าใจพี่รักจริง ถ้ารักไม่คลายตัวตายไม่ทอดไม่ทิ้ง
อย่าไปยุ่งกับ
ถ้ารักไม่จริง จะตามยิงให้วายชีวา
ว่า จริงเอ่ยพี่เอ่ยว่า จา
เดี๋ยวใจจะขาดเสียก่อน
ไม่มีเสื่อมคลาย จะรักมันคงเสียตรงไม่มีหวั่นไหว
รับรางวัลด้วยฮะมอบโชค
จะรัก สามไว้ เชื่อใจได้เลยจริงๆ
เอ๊ะถ้ายืนตรงนั้นได้รางวัลจะไปยืนไหม
เด็ก
เอ๊ะอยู่คนเดียว
พอเพียงแค่ลมหายใจ
เออ
เด็กฟัง หัวใจ
ลงไปเพลงมิวสิก
สลายคำพูดหกชัย เชื่อไม่ได้เลยจริง
จากรักเดียว ไม่เกลียวไม่คล้องใคร
ๆสองแล้วเนี่ยสองแล้ว
คำพูดของใจ เสียใจได้เลยจะลิงจะลิง
ฉันเบื่อลิ้นผู้ชายคนนี้จัง
จะรัก ไม่คลายตัวตายไม่ทอดไม่ทิ้ง
เดี๋ยวนี้เล่นนักเก่งนะ
ถ้ารัก ไม่จะลิง ปืนยิงให้วายสิวา
หากรักเดียว ไม่เกี่ยวไม่คุ้มใคร ทำได้ไหม ถ้าใจพี่รักจริง ถ้ารักไม่คลายตัวตายไม่ทอดไม่ทิ้ง
สัญญาสาบาน
ถ้ารักไม่จะริง
จะลิง
จะยิงให้วายชีวา อายเขาบ้าง คนอยู่ตั้งเยอะแยะจะทำตามเพอใจยังไง
เป็นเป็นอะไร
พี่ขับรถ
เป็น
กูบอกแล้ว
เมื่อยามที่พบรัก วันนี้
รับรางวัลด้วยฮะ
พี่รับรางวัลก่อนนะ
จ้ะ
แล้วลงอะไร
ขอบคุณ
คู่นี้มีเกี้ยวบ้างไหม
นะฮะ
ดาวตลกดารารับเชิญคุณพี่สต็อปรักแมวทอง
ครับ
สุกี้เข้ามาเข้ามีไหม
อยากจะเกี่ยวกระต่ายอ้อนจันได้ไหม
ได้ค่ะ
มิวสิก
นี่น้องนายเพียงฟ้า เมาให้คนเดียวเลยเนี่ยไดไอเนี่ย
เนี่ยไอ้ที่ผาย
กูเริ่มจะหายกูเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วล่ะ
บัวยุงกัดเนี่ยมึงอะ
ปากเปล่ากูเห็นฟันเป็นไม่ได้ ว้าว
ว้าว ขนาดนั้นเหรอเติม
ก็ปวด
จันทราเฮ้ย ไอ้กิ๊บหายมึงอะไรของมึงเนี่ย
ว้าว ตั้งใจตั้งใจหน่อย
มึงเอา เอากระทิงแดงกูคืนหมดเลย
เสียง
เออ
ดูคีด้วย
กูสาดนี่กระทิงแดง เออเออ
ใจเย็นนะพี่
ขอกราบประทานภัยฮะเดี๋ยวรีแพรใหม่ฮะ
เฮ้ยรี
ไหนดูเหลี่ยมเธอสิ สุดยอด
จันทราลอย
เสียลมอีกแล้ว
มึงมึงไล่ลูกขึ้นนะไล่ลูกขึ้นอะ โดเลย โด
หามาเนี่ย
ไป
รับรางวัลด้วย
รับรางวัลด้วยขอบคุณพี่สาวนะครับผมขอบคุณพี่นะ
ใคร
โอ้โหแย้ม
นะฮะ
พี่ยิ้มสักยี่สิบพี่ ไม่จะมาถึงนี่นี่นี่พี่มาแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะหัวหน้าแป๊บนึงขอบคุณขอบคุณ
ทำให้มันดีๆอย่าทำให้เป็นเหมือนแบบอยากได้รางวัลมากมาย
ไม่ไม่ไม่เราไม่ร้อนเงิน
นี่ นี่หนู
แหมอีนี่ออกหน้าตา
อย่าทำตัวแบบอยากได้รางวัลเกินไปมันน่าเกลียด
มึง ดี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  เอาไวๆเลยเช้าอ่ะ สามชาติเลยไหมเฮ้ย จันทราลอยฟ้าเอ็น คือเป็นมองเป็นตา จันคนเอาดาว น้ำตาสองคน
ไม่เอา โอ้ใจโอ้ยจะอยู่ไป จับโดน
กูบอกให้ตอบเสียงดีๆ อย่าแกล้ง
พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่เป็นอะไรกับหนูมาก
มึงอย่าแกล้ง อย่าแกล้งกันดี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 เลย ขออีกรอบนะลงลงแกล้ง ชวนน้องชวนกันเจ้าขา จันทราขอเข้าขอแกงอยากมาขอแหวนขอแดงผู้น้องผ่านหาคอย เดี๋ยวพวกมึงนะพวกมึงนะ
อะไรของพี่เนี่ย
ออกไปเลยนะให้พี่เอกกูตีเดี๋ยวมึง ไอ้เพจพี่เอกกูเยิ้มแล้ว จะจะอื้อหรือจะอื่นเนี่ย
เห็นหนูได้รางวัลเยอะแค่หนูเลยอ่ะ
มึงเล่นกันยังไงให้พี่เอกกูนั่งหลับได้อ่ะ นี่แกมาแจ้ขออีกรอบนะน้องนะเดี๋ยวว่ากัน โบราณเปรียบเลยเอ่ยไว้ ให้เอาถึงใจ คนดวงกันผูกพัน คนเหตุผลมีมามากมาย โอ้ โอ้โอ้ยเหี้ย
เขาเห็นเขาไม่เห็น ต้องให้ล้มนี่สองบาท
ไอ้ไผ่ตูดก็ใหญ่แต่ไม่ถีบไม่ถูก
เอาตังค์เข้ามาแล้วถีบให้ล้ม
ฮะ
มึงมึงมึงเขามีตูดให้ดีสิ มึงตูดให้กูถีบให้ได้จ้ะ
ผู้ชมไลฟ์สดพี่ไมค์เขามองไม่เห็น
มองเขามองไม่เห็นแล้ว
จับจับกล้องไม่ทันพี่ไมค์ครับจับจับกล้องด้วยภาพนี้อีอีอี
โอ้โห นี่ถ้าตัวตัวตัวขนาดนี้มองไม่เห็น
พี่ไปยังไงหนูตัวเล็กที่สุดในคณะเอธงชัยแล้วนะ
มึงเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ตอนเล็ก
ไอ้วาแล้วเนี่ย
ทีมทีม
ทิป
หัวหน้ามีแค้นแล้ว
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ถีบยังไงให้กูกระเด้งได้
อย่างนี้ในเมื่อมีความรัก ข้าพเจ้านรชามหาราช
ยังไม่จบเลยนะ
เดี๋ยวก่อนทีแป๊บ
สิ่งที่เคยเกลียดสตรีเป็นที่ตั้ง
เดี๋ยวใส่ซอก
ในเมื่อยามมีเจ้า สัตย์สัญญา จะพักรบมาพบรัก จะรักพี่รักน้องของเจ้า ประดุจครอบครัวเดียวกัน
ชื่นใจของหม่อมฉันยิ่งนัก ภายภาคหน้าถ้าหากว่าเรามีทายาทด้วยกัน หม่อมฉันจะให้เขายึดมั่นด้วยพระองค์ท่านเป็นตัวอย่าง พระองค์ท่านเพคะ วันเวลาที่ผ่านมาหม่อมฉันรู้ว่าพระองค์ท่านนั้นเหนื่อยล้าเต็มกำลัง หากวันนี้มีสตรีที่รักอยู่เคียงข้างคอยปรนนิบัติ ก็สมควรแล้วที่พระองค์ท่านจะได้พักผ่อนอย่างเต็มกำลังหม่อมฉันจะไม่ไปไหน
คนรานาไทย เป็นคนแผ่นดินเดียวกับเจ้า
เพคะ
เราจะเป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน
หากลานาไทยรู้ความนี้เข้าหม่อมฉันว่าความดีใจก็คงจะไม่น้อยไปกว่าหม่อมฉันเป็นแน่ พักผ่อนเถอะเพคะ แหม
หิวนอนนะ
อะไรหิวนอน
เขามีแต่ง่วงนอน
อืมเขามีแต่ง่วงนอนอ่อนเพลีย
นอนเถอะ
ก็นอนสิเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะปรนนิบัติให้ มานอนด้วยกัน
โอ้โหสบายแล้วกูได้ที่นอนน้ำแล้ว
มาสิ
ไอ้วา
มา
นี้เหรอ น่ารักเชียว
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านนรธาเพคะ หลับสนิทแล้วเหรอเพคะ
หลับแล้ว
โอ้ หลับไปเลยไม่ต้องห่วงมาตอบหม่อมฉันหรอก
ได้ได้
ไม่อยากรบกวนสักเท่าไหร่เกรงว่ายุงลิ้นไลมันจะมารบกวนเพคะ หลับหรือยังนะ
หลับแล้ว
เลิกตีสองซะแล้วมั้ง
ลิเกนานๆมีงานทีตรงนี้แหละ
นอนนอนกันนาทีฉันจะได้เกี่ยวกับยายโบชมพูข้างหน้าเนี่ย
เด็กมึงเหรอเนี่ย
เนื้อคู่ภู
ตบเปล่าอย่างเดียวเนี่ย ชี้ใครวะ
นรธา เหรอ กษัตริย์นักรบ ที่เก่งฉกาจในสมรภูมิรบ สุดท้ายแล้ว เสน่ห์เล่ห์สวัสดของอิรสตรี ก็ทำให้คนอย่างเจ้าเป็นเหยื่อข้าเช่นกัน วันนี้แล้วสินะ ที่การล้างแค้น ของบิดาและมารดาเราจะเกิดขึ้น ชีวิตของพ่อเรา จะต้องสูญสิ้น เพราะนักรบที่ไม่มีคุณธรรมแบบเจ้า แต่ชีวิตนักรบของพ่อข้า จะต้องแลกด้วยชีวิตนักรบอย่างท่าน นั่นก็หมายความว่าผู้หญิงธรรมดาอย่างอีจันทราคนเนี้ยจะกุดหัวนรธาวันนี้แหละ ตายซะ
ช้า
เกิดอะไรลง
ท่านไม่ได้หลับ
ยอดรักมหาราช เจ้าจะฆ่าพี่
แล้วหญิง
ด้วยเรื่องสิ่งใด
มันเป็นจุดบกพร่องของท่านเองต่างหากนรธา อย่างที่ท่านเคียงคู่อยู่กับข้า เจ้ารู้เพียงแค่ว่าข้านะ แห่งลานนาไทย แต่ไม่ได้ถามแม้แต่น้อย ว่าบิดาและมารดาของข้าเป็นใคร
บิดาเจ้าคือใคร
พญาสุรสงคราม
พญาสุรสงคราม
อยู่ที่เจ้า ได้เข็นฆ่าเข้าไป และเขา ก็ได้ตายคาอ้อมแขนของข้ายังไงเล่านรธา
ไม่ใช่
เจ้าคิดเหรอ
ยอดรักมหาราช พี่ไม่ได้ฆ่าพ่อเจ้า พี่เป็นคนที่ยุติศึกสงคราม พี่เก็บความร้ายกาจเข้ากรุ เยี่ยงวัตถุโบราณ พี่ไม่ได้ฆ่าเจ้าจริงๆ เจ้าจงเชื่อพี่
ใครก็พูดได้
คำว่าท่านไม่ได้ฆ่า หมายความว่าท่านไม่ได้ลงดาบหรือเปล่า
พี่ไม่เคยสั่ง
เพราะลมหายใจสุดท้ายของพ่อข้า ได้สั่งเสียเอาไว้เป็นอย่างแม่นมั่น ว่าคนที่ฆ่าพ่อ ก็คือเจ้านรธาเพราะฉะนั้นฟังให้ดี การที่เราจะปลิดชีวิตท่าน มันไม่ใช่ภาพลวงตา ข้าพเจ้าเสียตัวเป็นเมียท่านก็จริงอยู่
แต่พี่รักเจ้า
แต่ข้าไม่ได้มีความรัก
ถ้าเจ้าไม่เชื่อ พี่จะสาบานรัก ให้เจ้าได้รู้
แล้วไหลที่สุด
พี่เขามีเรื่องกันแล้ว
กูก็ไม่รู้
โอ้แสนเอ้ย แสนรัก พี่นี้ต้องหัก อารมณ์ พี่ไม่ใช่ชายที่โง่ มาสร้างปม สร้างเมียน หวังเพียงน้ำพึ่ง แค่หนึ่งหยด กลายเป็น น้ำกรด มาเยือน
เชื่อ แสนเกลียดแสนชัง ไม่อยากจะฟัง วาจา ของ องค์นรธา ที่พูดออกมาไม่เหมือน แล้วไอ้ปัญหา ที่เห็น ใครกันที่เป็นปัญหา ใช้คารมที่คงว่า มาเจนกระจาเชื่อเถื่อน ยอมให้เป็นผัว ชั่วพอ พระคุณ ของพ่อ สูงสุด
ฉันทา
ขอเป็นสตรี วีรบุรุษ เราจะไม่หยุด พเยือน น้ำตา อก อกอาย ความแค้นไม่เคย ลืมเลือน
ฉันมา
หยิบดาบแล้วมาสู้กัน
น้ำตาผู้ชาย ไหล หยด เหมือนคนที่หมด วิญญาณ ถูกพระเพลิง เผาผลาญ หัวอกสะท้านสะเทือน เคยรักกัน หวานเสียง ประดุจน้ำผึ้ง มาพรม แต่ต้องมาตรมเมื่อตรม มีทั้งคมทั้งเพื่อน โอ้จันเอ๋ยจันทรา จะไม่หันมา มองพี่ ใจจะดำสิ้นดี ดำเสียไม่มี ใครเหมือน เมื่อรักมาถึงทางแคบ หัวอกที่แคบจะคลั่ง เหมือนความรัก ที่ถูกขัง กำลังจะพัง จะเคลื่อน เหมือนดวงดาวขยื่น เหมือนดวงเดือน จะดับ พายุลม โหมพัด แผ่นดินขยับ ขยื่น ขอฝากความรักที่หักสะบัน สุรูและจันทรา
องค์หญิง
เมื่อยามสวรรค์ บิดเบือน
เจ้า
ที่ขอสาบานรักให้กับเธอจันทรา
เลือดไหลไปโลหิตเลย
เจ้าเดียวกัน
ไหน
ทำไมต้องอย่างนั้นนะ
นรธา ข้าดึงใจเจ้าผิดไปอย่างนั้นเหรอ ข้าขอโทษ
พี่บอกความจริงๆพี่ไม่ได้ฆ่าพ่อ พี่ได้ไม่ฆ่าแม่เจ้า เป็นความจริง เจ้าเชื่อพี่เถิด
ฟังนะนรธา ถ้าหากว่าท่านหลังรัก ในเลือดของคนอยาก เราจะไม่ผิดใจ ระหว่างเราสองคน ท่านพี่
โอ้โห
น้องขอโทษ
เขามีเลือด ที่มันเข้าข้า เมื่อยามที่เราสู้กัน เมื่อครั้งก่อน ดาบของเจ้า ทำอะไรพี่ไม่ได้
นั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังจะถามท่าน ครั้งหนึ่งที่ข้าเคยประดับกับท่านแต่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่สามารถทำอันตรายแต่ทำไมยามนี้ท่านจะหลั่งเลือดบูชารักระหว่างเรา โลหิตของท่าน ถึงได้จะนองขนาด
คงกระพันชาตรี ที่นักรบทุกหน้าต้องมีทุกคน พี่ยามออกศึกสงครามพี่มีเสื้อกอป้องกันตัวความลับของพี่อยู่ที่ใต้วงแขนพี่ถอดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
ถวายบังคมพระยา
สมิงมอน
คุณพ่อ
พระองค์ท่าน ก้าวหม่อมฉันขอขัดเวลาความสุข
มีเรื่องอะไร
เพียงชั่วยามบัดเดี๋ยวนี้ก้าวหม่อมฉัน เห็นน้องสาวของพระองค์ท่าน
เมียวดี
ไปกับคนแผ่นดินร้านนาไทยพุทธิ
มันจับตัวน้องเข้าไปเหรอ
จับตัวไปพุทธิ
ฟังนะ
ช้าก่อนนะคะ ฝ่าบาท ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรด สัญญาที่ให้กับหม่อมฉันเอาไว้ พบรักแล้วจะพักรบ อีกการหนึ่ง จะไม่ฆ่าไม่แกล้งคนลานาไทย แต่การที่พระองค์ท่านบูบาปจะไปนั้นเท่ากับผิดสัญญาของหม่อมฉัน
พี่ขอโทษ สมิงทั้งสาม ไปได้นำตัวน้องข้าพเจ้ากลับมาให้ได้ ถ้ามึงจับกันมาไม่ได้ พวกมึงทั้งสามหัวขาด
ไปเว้ย เอ๊ะไปหยิบยิ้มไปเอาพวกมึงมีอะไรกันปะเนี่ย
พระองค์หารู้ไหมเราสนการครับ
แกคอยดูกันว่า
ว่าชาวมอญ กำลังปั่นหัว
ไอ้การราคา มันจะเป็นยังไง
ให้พระองค์นั้นหลงเชื่อ
ท่านอยากให้แกนั่งบู ความวิบัติขอให้มา แต่ถ้าชาตินี้ท่าน